สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC สวัสดีเพื่อนพี่ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราได้รับภารกิจมาลงผักสวนครัวช่วงบ่ายนะครับ รู้สึกว่าวันนี้แดดจะร้อนมากเลย สวัสดีครับผมทองครับผม
ผมเน็ตครับ
อ่า
ผมแบงค์ครับ
เอาอันนี้
ผมเนมครับ พอแล้ว
ไอตัวนี้ด้วย
ผมบอยครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปตัดเอา โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็นั่งรอรถกันก่อนนะครับผม แอบอยู่ตามป่าต้นไม้นี่แหละครับช่วงนี้แดดแรงมาก
อุ้ยป่าที่ไหนอะต้นเป็นแสนเลยเนี่ย
โอ้ต้น150,000วันนี้
ครับ
นี่ครับนี่เรามาห
เดี๋ยว
ลบแดดอยู่ตามร่มไม้ราคาหลักแสนนะครับ ตอนนี้ นี่ครับเนมนะครับผม
แล้วไงครับ
เนม อันนี้ชื่อเนมนะครับ
อะไรอีกล่ะ
วันนี้โรงเรียนหยุดวันเสาร์ครับมาทำงานเอาเงินกินขนมที่โรงเรียนครับ
ใช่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 
แต่ไม่น่าจะถึงนะวันเดียวก็น่าจะหมดแล้ว
เมนด่างออก
เนมสายอ่อนนะครับผม
แล้วหันมาที่หนูก็บอกเด็กขยันที่สุดในประจำแก๊ง
อันนี้เด็กขยันที่สุดประจำแก๊งนะครับนี่ จากโรงเรียนองคลักษ์นะครับผม
มาแล้วมาแล้วเนี่ยมาจริงเนี่ย
นี่นะครับอันนี้รถวิ่งมาแล้วครับรถต้นไม้เรามาแล้วนี่
มาแล้ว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 
อุ้ยเยอะ
อุ้ยน้อย
โอ้
เยอะอยู่อ่ะ
ไม่มีหัว
4,000 กว่าแน่ๆวันนี้เราจะมา
4,000อ่ะมี
3,900
เป็นลมแดดกันนะครับ วันนี้ นี่ครับพระเอกของเรา
เฮ้ย
พระเอกหัวหยองนะครับผม
ไปลุย
พระเอกหัวหยองของเรา
เฮ้ยถ้าบอกหนูพระเอกหัวอย่างเนี้ยเอาลงทีนี่ดังเลยนะ
ขอโดบทีนึงลุยเลย
อันนี้รถมาแล้วครับ
เฮ้ยหวยอ่ะ
นี่เราก็ โดบ น้ำอัดลมนะครับเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่ง ถ้าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราจะไม่เอ่ยยี่ห้อนะครับ
แต่สติ๊กเกอร์ไม่เลยเลย
แต่คนรู้เต็มไปหมดแล้ว
พี่เนท
<laughs> มีทุกเซเว่นเลย ฮะ
มาเลย เอาหมวกก่อน
เปิดบ่อเลย
เปิดแล้วไม่มีแจ
อันนี้รถเราก็มากันแล้วนะครับ เราจะทำการลงผักสวนครัว
ไม่ อ๋อนึกว่าจะ
รู้สึกว่าแดดจะแรงมากเลยนะครับวันนี้
เฮ้ยมันยังเอาไม่ออกอ่ะ
แดดแห้งหลายๆครับผม
ดูดิเมื่อก่อน กางเกงตัวนี้มันใส่ มึงมาเรียงเลยจะให้เนมขึ้นไปบนรถ
อ้าว
จะให้
ไม่
ไอ้แบงค์เนม
ทำที่อะไรเนี่ยมันหยิบยังไง
มีดิ
ผักสวนครัวครับนี่ครับกำลังจะลงกันแล้ว ชมวิธีการ
เฮ้ย
หยิบไม้กันเลยครับ
แม่วาย
พบกับเนมสายอ่อน
เฮ้ย
เนมสายอ่อน
ได้ฉายาใหม่
แบงค์สายแข็ง
หนูบอกเลยถ้าหนูไม่ได้เรียนหนูได้อยู่2,000อ่ะ
แบงค์สายแข็ง
ขี้เกียจก้มแล้วปวดหลัง
แต่ใช้เวลากี่นาทีถึงชั่วโมงไหมแค่นี้
ไป
ไปแล้วครับเนมไปแล้วครับนี่ตะกร้า นี่ครับเราก็จะไปเรียงตามแปลงนี้เลยนะครับ คันนี้ค่าลงก็อยู่ที่ 1,000 นะครับผม
อ๋อ เรื่องแค่นี้ นี่ไม่รอกะ
ไม่หนัก สวนครัวเบาๆ
ไอ้เดี๋ยวขึ้นไปเหยียบแดดเผาหัวตาย
ไม่ขึ้นก็แล้วแต่ไม่ได้ว่าแต่กลัวมันทำไม่ไหวด้วยซ้ำ โยนไปเลยโยนไปเลยใครเหยียบว่าคนนั้นแหละโชคร้าย เนี่ยวางแม่งตรงนี้เลย ใครเหยียบก็เรื่อง
ครับ
มาเร็วๆตะกร้า
อันนี้ก็ลงไปเกือบหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เหนื่อยพอสมควรตากแดดร้อนๆใกล้หมดแล้วนะจ๊ะนี่ครับของแท้ครับน้องแบงค์ เจอน้องแบงค์ของแท้ครับวันนี้เดี๋ยว เบาหวิว
พี่น้องเอาตะกร้าเนี่ย
อันนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะครับ มะเขือเทศ อันนี้ครับอันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ 4,000 กว่าต้นนะครับจะหมดแล้วนะ
ให้ดูแปลงเดี๋ยวให้ดูแปลง
ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับเนี่ยเราใช้เวลากันเร็วมาก นี่นะครับตอนแรกยังโล่งๆตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับ ส่วนเนมอ่อนก็ตามนั้นแหละครับจะไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้ อ่อนสมชื่อครับ
อ่อน
หน้าแดงแล้วเนี่ย เนมอ่อนครับสู้แบงค์ไม่ได้เลยครับเนี่ยแบงค์ เทียบน้ำหนักกันปอนต่อปอน นี่ครับตะกร้าสุดท้าย ตะกร้าสุดท้ายเป็นของเนมอ่อนนะครับผม
วางไม้
ตะกร้าสุดท้ายเป็นของเนมอ่อนนะครับ
ได้หมด
ต้นยี่หร่า โตไม่ทัน
อุ้ยพี่ทองน้ำไม่เพียบเลย
ห้อยไว้หน้ารถ
ทำไม
ไม่ได้เอาโดรนมา เอาโดรนมาบินสายไฟพอดี